ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ ทำให้บ่อของน้องปูมีน้ำฝน ลงมารวมกันมากขึ้นนะคะ เราก็จะ นำ ยาพาราไซต์นะคะ เพื่อมาปรับสภาพน้ำให้น้องปูนั่นเองนะคะ ตามไปดูเลยจ้า นี่นะคะ ผสมน้ำ10 ลิตรแล้วเราก็จะ ตักค่อยๆหยอดลงไป ตาม ซอกซอยของน้ำในบ่อนะคะ เพราะน้ำในบ่อน้องปูบ่อนี้จะเป็นบ่อปูน นะคะ หญ้าก็ยาวกำลังจะตัดหญ้ากันนะคะ เราก็จะสาดไปตาม ให้ทั่วนะคะ ให้ทั่วในตอนนี้ยืนอยู่ไกลนะสาดไม่ถึง <laughs> ฝนก็เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยดนะคะ วันนี้ฝนแต่มีแดดนะ วันนี้มีแดด แต่ฝนก็ยังตกอยู่ เดี๋ยวจะขยับมา ตักให้ใกล้ๆนะคะ ใกล้ๆแล้วเราก็จะตักน้ำใส่ เพื่อปรับสภาพน้ำในบ่อ จากน้องปูที่เขาอาศัยอยู่ในบ่อนี้นะคะ ปกติจะเป็นอากาศร้อนเนาะ อากาศร้อนเยอะร้อนจนโอ้โหจนน้องปูจะน็อกเนาะ ทีนี้พอร้อนมากๆ อยู่ๆฝนตกลงมาก็โอเคคลายความร้อนไปน้องปูก็จะอยู่สบายขึ้น แต่ฝนตกบ่อยนะสิคะ ตกทุกวันน้ำอุณหภูมิของน้ำในบ่อก็จะเย็นนะคะ ปูนะคะ สุขภาพปูบางตัวเขาจะปรับสภาพไม่ทัน ปรับสภาพตัวเองไม่ทัน ทำให้เขามีอาการ น็อกน้ำเย็นนะคะน็อกน้ำฝนตายนะคะ ถ้าใครเลี้ยงในกระชังบกกระชัง ปูนบ่อปูนอย่างเช่นบ่อนี้บ่อปูนนะคะ ก็จะมีอัตราเสี่ยงในการที่ปูน็อกน้ำตาย ป้าอ้อยก็มาเปิดไฟดูเมื่อคืนนะคะส่องไฟดูไม่เจอศพน้องปูเลยนะคะบ่อนี้นะคะ แต่สงสัยอีกบ่อนี่บ่อนี้นะคะ สงสัยอยู่ เดี๋ยวจะตรวจอีกทีเมื่อคืนส่องไฟดูเหมือนเขานิ่งหลายตัวแบบนิ่ง นี่ทีนี้ตอนเช้า มาดูนะคะ พอมาดูเมื่อเช้าไม่เจอตัวที่นิ่งถ้าเขาตายเขาจะนิ่งแล้วไม่มีการขยับเขยื้อนไปไหนศพจะต้องอยู่ใช่ไหมคะ แต่พอมาดูเมื่อเช้ามันไม่มีก็โล่งอกไปนะคะ คืออัตราการตายนอกน้ำเย็นของปูเนี่ยจะมีน้อยนะคะ ถ้าเราเลี้ยงแบบ ธรรมชาติแบบนี้ หรือกึ่งธรรมชาติที่มีพื้นดินให้เขาเดิน เวลาเขาหนาวจัดเขาก็จะขึ้นมา เขาจะขึ้นมาเดินอยู่ข้างบน นะพอเขาร้อนในช่วงที่แดดมากๆฝนไม่ตกนะคะ เขาก็จะลงไปแอบอยู่ในน้ำเพราะอะไรเพราะเขาร้อน เขาก็จะไปซุกอยู่ใต้ดอกจอกต้นแหนที่ป้าอ้อยเคยถ่ายคลิปให้ดูนะคะ เขาจะอยู่ในนั้นไม่ออกมานะคะ แต่ตอนนี้อากาศเย็น อากาศเย็นก็จะเจอนี่น้องปูออกมาเดินอยู่ข้างบนนะคะ ด้านริมด้านข้างก็จะเป็น บ่อจะเป็นพื้นดินเนาะ เขาจะขึ้นมาจากบ่อนะคะเขาจะเดินกัน เดินกันดำไปหมดนะแถวนี้ พอดีหญ้ามันยาวไปหน่อยก็เลยมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยววันนี้เขาจะทำการตัดหญ้า ต้นข้าวอะไรพวกนี้นะคะ ตรงนี้ หญ้าก็คือบังช่วยบังแดดให้เขานั่นแหละ เรามาปลูกไว้นะคะหญ้าเนี่ยไม่ได้เกิดเอง ปลูกไว้เพื่อให้เขาได้บังแดด แต่ตอนนี้ เขาก็มี สุขภาพ ที่ดีระดับหนึ่งนะคะ ที่ป้าอ้อยสังเกตมาแต่ละรอบเนาะ กับน้องปูเนี่ยนะคะ เมื่อเช้าเดินดูจะเจอปู รุ่นอายุ2 เดือนจะ3 เดือนนะคะ คือรุ่นแรกของป้าอ้อยที่เอามาปล่อยลงตรงนี้เนาะมาปล่อยลงสระตอนที่ป้าอ้อยซื้อมาใหม่ๆเดือนเมษา พฤษภามิถุนากรกฎา ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ตัวใหญ่ประมาณ หนึ่งนะคะ แต่พอดี จับไม่ทันเลยค่ะ <laughs> แต่เห็นเยอะเลยนะคะ ก็ทำให้เราชื่นใจเนาะที่เรา เลี้ยงปูนาและก็แพร่พันธุ์เป็นลูกหลานรุ่นแรกๆนะคะ รุ่นที่1นะคะ ต่อไปก็จะได้เติบโตเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่แข็งแรงต่อไปขอขอบคุณที่ติดตามชมคลิปจนจบ ขอบคุณมากและสวัสดีจ้า